ก็ศึกษาค่ะจริงๆก็ศึกษาเพราะว่าเราก็อยากจะเขาเรียกว่า
อืม
มั่นคงในประเทศแล้วก็ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะจริงๆโครงการ
อืม อืม
Stronger SME ก็ให้ข้อมูลเราค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเราก็ศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอะค่ะเรื่องธุรกิจ
อืม อ่าฮะ เตรียมตัวเตรียมการขนาดไหนครับกับการนำสินค้าออกสู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย
ในส่วนของ อาหารเสริมที่ดูแลสุขภาพและรูปร่างโชว์เวลนะคะก็จริงๆแล้วเรายังไม่มีโอกาสได้ไปตลาดต่างประเทศหรือช่องทางการจัดจำหน่ายอะไรเงี้ยค่ะโครงการนี้ก็เนยอยากจะให้เราเพิ่มช่องทางให้มากขึ้นแล้วก็เหมือนกับเราสร้างแบรนด์ให้เข้มแข็งอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม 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 เป็นเพราะ
ถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จแล้วตอนนี้ก็เตรียมงานไปเยอะแล้วค่ะ
เออ เออ
เป็นไงครับ
ก็แบ่งเวลา
เป็นไง
บรรยากาศถ่ายพรี
กัน
มันยัง
เวดดิ้ง
พรีเวดดิ้งเป็นไงบ้าง
คือ
เมื่อที่ผ่านมา
แม่
ดีค่ะก็
เออ
2-3 ชุดแรกผู้ชายก็มีเกรงบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าชุดที่
เออ
4-5 นั้นก็โอเค
เออ
ค่ะ
พรีเวดดิ้งเรานี่
เรา
นี่
กี่ที่ยังไงฮะ
เนี่ย
ที่เดียวพรีเวด
มองไว้ ถ่ายพรีเวดดิ้ง
ถ่ายพรีเวดดิ้งกี่สถานที่กี่เออ
ถ่ายไปแล้วค่ะสถานที่เดียวเลย
ที่เดียวเออกี่ชุดถ้าเปลี่ยนไปกี่ชุด
ถ่ายไป6ชุดค่ะ
อืมดีครับ
ไม่ได้แนวแบบว่าพรีเวดดิ้งจ๋านะคะเป็นแนวแบบถ่ายแฟชั่นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวแฟชั่น
เออ เออเออ โมเมนต์ยิ้มหวานอย่างเงี้ย
กองใหญ่เลยฮะ เห็นกองใหญ่มากเห็นคนแน่นเลย
ไม่ใหญ่มากแต่ว่าคนแน่นคือ
เออ
กำลังใจค่ะกำลังใจแน่นแต่ว่าจริงๆไม่ได้ถ่ายเยอะมาก
เออ อืม อืม
แต่ก็เห็นมี
อืม
เป็นโรแมนติกกัน
อืมมีโมเมนต์หวานๆให้เห็น
นู่นนี่นั่น
นิดนึงเราก็แบบว่ามันต้องนิดนึงอะค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆพี่อาร์มก็อาจจะเกรงบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องเป็นฝ่ายแบบ
ไหมนะเออ เออ
อันนี้ไป <laughs> นำเราก็สุดท้ายแล้วก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ
แล้วเราเกรงไหมคะพี่เนย
อืม
ภาพก็เป็นที่ที่ตามที่เราคาดหวังไว้แล้วเราก็ชอบกันมาก
อืม อืม
สำหรับเลิกฮะเป็นวันไหนยังไงฮะ
เรื่อง
ก็ มันเป็นวันที่3กับ4กันยาค่ะก็แบบจะมีมั่นแล้วก็ฉลองอีกวันหนึ่ง
อืม คือมั่นวันที่3แล้วแต่งวันที่ฉลองวันที่4 อืม
ใช่ค่ะใช่
เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เนี่ย
เหลือแต่รายชื่อที่
การ์ดใช่ไหม
การ์ดอย่างเดียวค่ะนอกนั้นเลยก็ว่าก็เสร็จแล้ว
นะฮะ อืม
เกือบ 100%แล้วใช่ไหมคะ
นะ
อืม
พี่เนยแบบความพร้อม
สาม
60 70หนูยังได้ไม่ได้ชุดเลย
<laughs> ชุดนี้กะว่าที่ตัดที่ไทยหรือซื้อสั่งจาก
ชุดยังได้ไม่ครบ
import ต่างประเทศเลย
สั่งมาค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปดูเองอะค่ะเราก็จัดงานเป็น2แบบคืองานมั่นก็จะไทยไทยมากๆไปเลยเพราะเราชอบมากแล้วก็
อืม อืม ประมาณอืมอืม
งานฉลองก็จะเป็นออก คนละแนวกันเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องรอดูค่ะ
ครับ อืมชุดที่ชุดสั่งจากที่ไหน
ไม่บอกแล้ว ไม่บอกหมดเลยต้องรอดู
<laughs> เออกี่ชุดน่าสั่งเข้ามากี่ชุดเลย
ค่ะ ไม่บอกอีก
<laughs>
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรู้กันหมดเลยยังไม่บอกอะไรทั้งนั้นได้วันที่ไปแล้ว
เออ อืม
แล้วกับเลิกนี่ได้จากยังไงครับไปดูจากที่ไหนมาครับ
ก็ดูหลายที่ค่ะแต่ว่าอันนี้ฝั่งแม่พี่อาร์มเป็นคนดูเรื่องฤกษ์แล้วก็เพื่อความสบายใจ
อืม
ของคุณแม่ก็ตามนั้นค่ะ
อืม อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีดีกว่า
อืม อืม
เข้าคอร์สเจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมตัวหรือยัง
เข้าคอร์สยังไม่ได้เข้าเลยค่ะตอนนี้เข้าแต่เนี่ยคอร์สทำธุรกิจอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เตรียมตัวถ่ายละครก็แน่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อื
เตรียมงานแล้วคะพี่เนย
แต่เราก็เตรียมงานเร็ว
มยังไง
อลังการขนาดนี้
เหมือนกันนะฮะ
มันนะฮะ
ไปเรื่อยๆค่ะเลยก็สลับวันกันอาทิตย์หนึ่งก็จะแบ่งอ่ะวันนี้เราจะเตรียมงานแต่งเรานะ
อืม อืม อืม
วันนี้เราจะไปเข้าออฟฟิศวันหนึ่งเราจะ
อืม
ทำธุรกิจเราวันนึงเราถ่ายละครในวีคเนี่ยค่ะเราก็จัดสรรเวลา ก็ยังมีเวลาพักอยู่บ้างนะ
อืม
ชิวๆแบบนี้กลัวว่าแบบจะไม่ทันเหมือนกันไหม
ไม่ถึง
ทัน
เออ
ชิลค่ะ ทันทันทันก็จริงๆก็มีเวลาอีกประมาณ3 เดือนกว่า
คิดธีมไง
มีตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเวลามีคนถามค่ะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วอะไรก็ตื่นเต้นมาทีนึง
เออ เออ
ถ้าไม่มีใครถามมากเราก็เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมงานล่ะพี่เนยจะอลังการขนาดไหนเอ่ยหรือว่า
ธีม คิดธีมงานไว้ยังเลย
ไม่อลังการเอาที่เราชอบค่ะก็อบอุ่นอบอุ่น
อืม อื
อะไรอย่าง
ม
ความอบอุ่นไป
นี้ ค่ะ
ไม่ได้ต้องเป็นแบบว่าสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สีเหรอคะมีบ้างค่ะมีสีที่แบบอาจจะเป็นแบบ สีที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ธีม
อย่าง
เริ่มตื่นเต้นละตอนนี้เหมือนเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเขาก็เริ่มโหนี่ขนาดคนไม่ได้เยอะมากนะ
อืม
อืม
เขายังเป็นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันจริงมีแบบพี่ๆสื่อมาเยอะจะยังไงดียังไม่ได้รับช่วงก่อนแต่งค่ะ
อืม
ก็ไว้เคลียร์เป็นหลังแต่งไปเลยสัก 2-3 เดือนเพราะกะว่าแต่งเสร็จอะค่ะ
อืม
ก็จะไปเที่ยวไปอะไรกันก่อน
อืม
อืม
แล้วค่อยกลับมาเริ่มงานอีกที
คือช่วงนี้ก็เบรกรับละครใหม่เลย
อืมเที่ยวครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถ่ายเฉพาะของที่มีอยู่ก็2 เรื่องแล้วค่ะ
อืม อืมอืมงานอื่นๆในวงการฮะเบรกไปด้วยไหมช่วงนี้
ไม่ก็ไม่เบรกนะคะก็ยังทำอยู่เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะแบ่งเวลามาตรงนี้เยอะหน่อย
อืม เนี่ย อย่างอีเวนต์ติดต่อมาก็ยังพอรับได้อยู่ไหม
ก็ยังรับได้อยู่ค่ะถ้าไม่ตกลงกับคิวละคร
อืม
7 วันมันก็ส่วนมากตรงเกือบหมด
คิวแล้ว
ค่ะ
อืม
โอเค
โอเคนะขอบคุณคร
โอเคครับ
ขอับคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ